สวัสดีครับ มาตีเทสดู action กบคิ้วตัวแรก ที่หัดเหลานะครับ งานไม้สักขนาด3 เซนครับ ตัวนี้เหลาขวางลายไม้นะครับ มาชม action กันครับ ลากมาช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเร่งรอบขึ้นมาเร็วนิดนึงนะครับ กดดีสับทีนะครับ สับสวย มีเสียงดังด้วยนะครับ เวลา สับน้ำ เพิ่งหัดทำตัวแรกครับ ขอบคุณครับ